นี่คือเคล็ดลับนะครับเขาเรียกว่า The Secret เลยนะครับในการที่ประสบความสำเร็จของผม เมื่อวานก็ไปดูบ้านมาหลังนู้นนะครับหมู่บ้านนี้ ราคา100 ล้านจะเทรดพอร์ตนี้ครับจะซื้อบ้านหลังนั้น พอร์ตนี้นะครับเป็นพอร์ตที่ผมจะปั้นให้ถึง1ล้านเหรียญนะครับอีก1พอร์ตนะครับก็ตอนนี้กำลังนั่งดูบ้านจะเทรดพอร์ตนี้ครับจะซื้อบ้านหลังนั้นเมื่อวานไปดูมาครับวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับความสำเร็จในการเทรด Forex นะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับคุณห้ามเทรดตลอดเวลาคุณต้องเทรดในจังหวะที่ชัวร์เท่านั้นพอร์ตนี้ตั้งแต่ผมปั้นมาตั้งแต่10,000เหรียญนะครับสังเกตได้เลยว่า นะครับ วันที่ผมเทรดล่าสุดเนี่ยเดือน5นะครับวันที่25วันนี้วันที่30ละนะครับเดือน6สังเกตไหมว่าผมไม่ได้เทรดทุกวันถ้าวันนี้คุณเข้าใจคำว่าอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะครับคุณจะรู้เลยว่าการเทรด Forex จริงๆเนี่ยมันเป็นธุรกิจระยะยาวคุณจะเทรดตลอดไม่ได้ถามว่าทำไมผมไม่เทรดทุกวันเพราะว่าผมเน้นจังหวะที่ผมเทรดชัวร์เท่านั้นอย่างพอร์ตนี้นะครับที่ผมปั้นมา10,000เหรียญตอนเนี้ยนะครับจะ 80,000 เหรียญละนะครับ 78,000 เหรียญก็ ผมตั้งเป้าไว้บวก 4,000 เหรียญนะครับประมาณ 5% นะครับก็จะปิดออเดอร์ละอันนี้คือความลับเลยนะครับทุกครั้งที่เทรดได้แล้วจบ 5% จบกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ที่คุณตั้งเป้าไว้นะครับคุณห้ามไปเปิดดูมันคุณปิดไปเลยไปทำอย่างอื่นนะครับไปเที่ยวไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับอย่าหมกมุ่นกับมันคุณต้องปล่อยวางนี่คือเคล็ดลับนะครับเขาเรียกว่า The Secret เลยนะครับในการที่ประสบความสำเร็จของผมเมื่อวานก็ไปดูบ้านมาหลังนู้นนะครับหมู่บ้านนี้ ราคา100 ล้าน ผมเคยปั้นสูงสุดได้เนี่ยล้านเหรียญนะครับจากหมื่นเหรียญนะมาเป็น1ล้านเกือบ2ล้านเหรียญครั้งเนี้ยผมจะปั้นให้ได้30ล้านเหรียญนะครับจะไปเอาบ้านหลังนั้นเป้าหมายของผมคือผมต้องการทำให้คนไทยล้านคนยืนอยู่ในตลาดนี้ได้และประสบความสำเร็จอยากจะเอาความรู้ที่มีนะครับทำเป็นวิดีโอเพื่อถ่ายทอดในเพจลงใน YouTube อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วกันข้อดีของ Forex คือคุณไม่ต้องมี fixed cost นะครับคุณไม่ต้องมีรายจ่ายมันคือการฝึกฝนคือการพัฒนาตัวเองคือการควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ Forex เนี่ยคือศาสตร์การพัฒนาตัวเองที่แท้จริงเลยถ้าวันนี้คุณสามารถผ่านหมื่นชั่วโมงได้คุณสามารถควบคุมสภาพจิตใจของคุณได้ mindset ของคุณได้ควบคุมความโลภของคุณได้นะครับคุณไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยในโลกนี้เลยคุณจะไปไหนก็แล้วแต่วันนี้ผมสังเกตไหมวันนี้วันธรรมดาใช่ไหมครับหลายๆคนต้องถ้าทำงานประจำก็ต้องอยู่ในงานประจำตอกบัตรเช้าตอกบัตรเย็นถูกไหมบางคนมีธุรกิจส่วนตัวไงครับต้องไปเฝ้าธุรกิจแต่ผมเนี่ยสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้โดยการที่ผมมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องมีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นไม่พอมันต้องมีความรู้ด้วยมันเกิดจากการที่ผมนะครับฝึกฝนมาเป็นเวลา3ปี3ปีเต็มๆในการดูกราฟในการฝึกฝนรอดูครับรอปิด 4,000 เหรียญ โอเคนะครับ 4,000 เหรียญแล้วนะครับ 4,000 เหรียญนะครับผมจะปิดออเดอร์แล้วครับ ดูสังเกตนะครับว่าไม่ว่าจะไม้ลบนะครับที่ลบอยู่ไม้เดียวแต่ถ้าวันนี้มันยังเหลืออยู่แล้วได้ตามเป้าที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับผมจะไม่รอให้มันกลับมาบวกมาดูครับถึงแม้แนวโน้มครับมันจะเทรนมันลงนะครับเห็นไหม day เนี่ยนะครับ day trend มันลงนะครับแต่ยังไงผมก็จะปิดนะครับ คือเราต้องปิดให้หมด นะครับมาดูประวัตินะครับ ล่าสุดวันนี้ ไม่ได้ 4,000 นะครับปิดช้าไปหน่อยนะครับกำไรวันนี้ก็ 3,843.98 เหรียญนะครับ ก็พอร์ตนี้ นะครับนี่ครับ 82,000 แล้วผมก็จะปิดทุกอย่างแล้วผมก็จะไม่สนใจมันเลยถ้าวันนี้เราไปสนใจครับถ้าวันนี้เรามัวแต่เปิดกราฟตลอดนะครับมันจะกระตุ้นให้เราครับคอยจะเทรดอย่างเดียวนึกออกไหมผมบอกให้นะเวลาที่คนได้อะสังเกตไหมว่าพอได้มาสัก10ครั้งนะครับไปเสียแค่ครั้งเดียวสุดท้ายก็สติแตกนะครับเพราะฉะนั้นการเทรดมันต้องปล่อยวางอย่าไปสนใจมันมากแล้วเราก็เทรดกันไปเนี่ยครับ 5% พอร์ตแรกที่ผมเทรดนะครับจากหมื่นเนี่ยไปเป็นเกือบ2ล้านเหรียญเนี่ยมันแล้วแต่สไตล์ของคนนะผมจะเทรดเป็นครั้งนะครับไม่ได้เทรดเป็นวันวันไหนคือพฤติกรรมที่มันไม่ใช่สำหรับผมนะครับผมก็ไม่เทรดผมจะเทรดเป็นครั้งครั้งหนึ่ง 3% ครับครั้งหนึ่ง 5% 3% 5% รู้ไหมว่าถ้าวันนี้เรามีทุนแค่ 1,000 เหรียญนะครับให้เราเก็บนะครับผมคิดอย่างนี้เก็บวันละ 1% แต่ผมเก็บเป็นครั้งใช่ไหมครั้งหนึ่งเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยให้เทรดได้แค่1ครั้งครั้งละ 5% พอเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 20% 20% เนี่ยถ้าทุน1,000 เหรียญนะครับรู้ไหมว่า4ปีอะถ้าวันนี้คุณเข้าใจ compound interest อัตราดอกเบี้ยทบต้นรู้ไหมครับว่า4ปีคุณจะได้เงินเท่าไหร่จากเงินแค่ 30,000 บาทคุณจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ189ล้านบาทผมถึงบอกว่าวันนี้ Forex มันมองใกล้ๆไม่ได้คุณต้องมองระยะยาวครับอย่าไปเทรดเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้หนี้อย่าไปเทรดเพื่อเอาเงินผ่อนรถผ่อนบ้านผมบอกให้เลยว่าคนที่มาคุยกับผมแบบนี้ผมบอกให้ยังไงคุณก็เจ๊งคือคุณโฟกัสที่จะเอาอะแล้วซึ่งตอนที่คุณโฟกัสจะเอาแล้วกราฟมันไม่ได้ครับสุดท้ายมันเสียหายนึกออกไหมครับแต่ถ้าวันนี้คุณเปิดออเดอร์ไปแล้วแล้วมันพลาดคุณก็ต้องยอมแพ้ครับคุณก็ต้องยอมแพ้เดี๋ยวมันต้องมีสักครั้งครับที่ผมแพ้เดี๋ยวผมจะ cut ให้ดูผมส่วนตัวผมตั้ง cut drawdown นะครับวันหนึ่งประมาณ 10%มากกว่านี้ก็คงไม่ปล่อยให้มันไหลนะครับรอติดตามวิดีโอหน้าแล้วกันแต่ผมบอกให้เลยว่าให้มองระยะยาวธุรกิจนี้คือ long term business ก็ติดตามวิดีโอผมเนาะนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกันบ๊ายบาย